พี่น้องสบายดีตอนเพลนเนี่ยจ้ามื้อนี้ แม่น้อยสิกินส้มมักม่วงพี่น้องเอ้ย
กินน้ำนะ
เอา พ่อหนึ่งพอแล้วเนาะ
สะโอนเพิ่นสิกินบ่เนาะ
อาจารย์ไอ้แม่ โทษนะ
เอานี่
มักม่วงพี่น้องแม่น้อย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ยายอันอยากกินสมมังม่วงเด้อมามาท้อง
โหโห เฮ็ดพี่สังกันนะ น้องท้องเห็นหยังกันนะฮะ
เออ
สบายดีพี่น้องไหม
สบายดีปะลุงฉันด้วยจ้า
รัวเลยเลยพี่น้องสบายดีพี่น้องสุดๆจ้า
ยังไงฮะ
มีเห็ดแจ่วพี่น้องน้องนัทเห็ด
มีมาใครอันนั้นเป็นพิซซ่ากันนี่ฮะ มีเพชรกันนะเกาหลี
มีเห็ดเกาหลีแมน เผ็ดเผ็ด
ไปดีพี่น้องในไซบงฮะ
พี่สาว สบายดีพี่น้องมาสบายดีพี่น้องก่อนเลย
ไซ
พี่สาว
ไปนี่พระเจ้าเนี่ย
น้องลุงมาสบายดีพี่น้องก่อนป้าน้องลุงก็จับบุ้งอีกที
เอาออก เขาบริจาคหาเอาเล็กหนีบหนีบ
เออค่ะมันไม่ลูก
มาดินะ
มานั่งไว้บอกกัน
น้องลุงเพิ่นอันนั้นพี่น้องผลิตน้ำ
เอาลุงมาช่วย
สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีจ้าพี่น้อง เอาว่าจะไปเอาจอกไปเทนบ่งไงไปก่อน
<laughs>
เอาจอกกินน้ำ
นำอย่างเอามาสีมาให้เอาเนี่ย
มันอยู่ไซนั่น
หมามันอยู่วัง ต้นไม้ที่ม่วง
เดี๋ยวเราทองปากก่อนนะ
นั่ง
เอามาเจาะมาไหมกินบะ สุดน้องลงไปล้างไป น้องลุงสิกินศพอีกบะ
ได้กิน
เฮ็ดได้
เผ็ด
เค็ม
เค็ม
หมม่วงลูกกินหมม่วงได้ยิบเอาลงไหนเอาตัวนี้ลง
กินมะม่วงดีกว่าลูก ข้อยก็สิกินมะม่วงคือกัน แม่ลุงได้ซะ
ผู้ชม
ลืมถาม
ผสมบ่
เพิ่นกินบ่น้องลุงกินเป็นบ่
ผสมนะลุงนะ ผสมให้ลง
อืมครับ
เอาไว้กินแน่
ผสมเด้อพี่น้องเด้อ
ผสมให้ลงให้ลงนะ
มันเหิมเด้อพี่น้อง
มัน
มันบ่ ของมันเหิมมันกับมัน
มะม่วงหยังแบบ
เมื่อวานมันหมกระสอบ
บ่มันบ่แม่น
มันม่วงกระสอบบ่
บ่แม่น
เออ
เนี่ยมันไปทำงานลุง นี่ต้น
เงิน มันนี่ก็เย็นแล้ว
เย็นอยู่ที่นี่ก็ ลมธรรมชาติ กินส้มมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ
มานั่งอยู่ในห้างพี่น้องเอ้ย
กินน้ำ
5,000
อย่างนั้นยัง ใช่ไหนเขาต้องเห็ด มันเห็ดท่านใช้เครื่อง
อืม
ค่าขนมให้น้องลุงมาซื้อขนมน้องลุงเลยค่ะ ที่สั่งค่ะนะ มาเลยนะ
ใช้ขนมมาเลย มีขนมมันบนสั่ง
อยู่เฮือนน้องลุงสั่งขนม
สั่งขนม
8,000
เล่ฮะ
พ่อแม่
เอาว่า
ขนมถุงใหญ่
ทำง่ายๆกัน
ครับมีบ่หันแล้ว
อืม อืมมัน
อ๋อคือบ่สั่งมากินสามจ้ะ
หืม
มันก็บ่สั่งมากินน้ำขนมค่ะ
ไม่ใช่หู
อยาก คือว่าห้านเราขายแต่น้ำใช่ดอกบ่มีขนม มีสั่งมากินเนาะทองเนาะ
กินน้ำน้องลุงเนี่ยอยากกินบ่
มันสิเบิดเนาะน้องลูกกันเนาะ
คงบักไง
ถุงมากินใหญ่หนึ่ง
ตะเคียนเนาะ หมักหม่องสมๆมันๆ
มันสมพี่น้อง
แต่พี่น้องเอ้ยฮ้อน บ่จักสิเฮ็ดไปสั่งเนาะ กินหยังก็บ่อยากแหละกินส้มแห้งบ่เบิดสิเจ็บท้องแหล้วมันบ่ได้ส้มเนาะ
อืมหล่นละ
มื้อน่ะมะม่วงหล่นใส่หัวไอ้นัท
ก็มันง่าย
อืม เด้
เขาบอกไม่หล่นธนาคาร
ก็นั้นไหลลงมาเลยค่ะ
เมื่อไหร่มันก็ ค่อยขึ้น มันบไดเอียง
มันขึ้น
ค่อยขึ้นชาลันให้ว่าหมอจะอุ้มเขาจะพา
ร้านเอากาบ เอาดีกว่าเนาะ
เย็นได้ห่านเท่านี้ก็เนาะ
เย็นมันก็ไปได้
มันก็บ่ได้แห้งนะ
เออแม่ขอน้อย
จ้า
มามังม่วงหาเขากินมือมามังม่วงใหญ่มือเขากินน้ำแม่เขามือนะคะหวานหวานจ้ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
หมดได้สามหมากของตัวเล่มนึง
ขอของเขาจังเบิดแลมามังม่วงใหญ่
แม่นบ่
หมดเลย หมดไวใส่ของเจ้า
โอ้ยายยังเหลือหมากหนึ่งแม่เขาเด็ดมากิน
อืม
ยังไปสุก
ถ้ามันสุกบ่
ไปผัด บ่อยากมันมะม่วงนะคะ
มันมะม่วงมันนะ
อืม
เด้ในกกนะกินบ่
หวานนะมะม่วงใหญ่ค่ะ
ห่วยเด้อ
หวานบ่
รีบๆค่ะหวาน แล้วหมัก พันหนึ่งแซ่
หมากเหิมเนาะ หมากเหิมนั่นนี่ฮะแซ่บเลย โอ้
ลูก
มะม่วงเหิมพี่น้อง
ลูกตอนบริจาค
แซ่บเลย หวาน หวานบอก
งาน หวานจะบอกแม่
หวานไหน เด้มันสิสุกเลยเด้เนาะ
หวาน
มันสิสุกเดี๋ยวมันหวานพี่น้องอ่ะ ครับ หวานแล้ว
มันหวานออกสมๆ
หวานส้มส้ม
มันละ
กินน้ำ
ยามัน
อืม
ยาข้าวจี้เนาะทองเนาะ ยาข้าวจี้ใส่นมเนาะ
เขาบ่อยากนอนนั่นนี่
อืม บ่อยากหยังหรอกลองหนูเนาะอยากกินแต่น้ำเย็นๆ
อยากเนาะ
เขาอยากกินน้ำเย็น
แนะนำน้ำเย็นในหมองนาเดีย น้องเอาว่า
น้ำเย็นในกระติกเด้
ในกระติกค่ะเดี๋ยวต้องลง
น้ำเย็น
หน้านังท้องว่าบ่อยากสมบัดนี้ ก็เลยผัดกินได้กินว่า <laughs> แต่บ่ทองกินล่ะกิน
ว่าพอท้องว่าบ่อยากส่งเลย
เออ
ของหวานคือทำบ่อยาก
กินได้กินว่า
มันว่าเฮาบ่อยากมันว่า
มันจะชิมแล้วแซ่บเลย
พอได้ชิมแล้วมันแซ่บติบัดนี้
อยากกินยังก็บ่ต้องปฏิเสธ
<laughs> นั่น อยากก็ว่าเฮาอยากเนาะเท่าอันเนาะลูกเนาะลูกเนาะ บ่ต้องปฏิเสธแต่เพิ่นว่าได้อยากกินหยังก็บ่ต้องปฏิเสธดอกว่าเนาะต้องเอง ขาคู่กันได้พี่น้องเล่นร่วมกันได้ น้อง ลุงกับน้องทองเล่นนำกัน
ส่วนเฮาอะบ่มักกิน
ขนาดบ่หมักได้นี่ หมดแล้วเดี๋ยวเอาไปปิ้งน้ำ ใส่
เจ้าค่ะ
อืมแล้ว
แก้วน่ะกินแต่ของอัน ที่ อ้วนอันนี้มันสิผอมน่ะลูกนี่มันกินสมนะแม่นี่
กินจุ่มเจ็บ
เอา
มันบ่มี
ท้อง
อีหลี
น้ำมันนะ
เลย
บ่มีอ้วนแล้วมันเป็นแป้งเนาะ
เป็นแป้งใช่ปะ
จักแหละอันนี้แต่มันแสบอยู่ในใส่
แซ่บ
เขาก็เงือดมันอย่าง
อันนั้นมันเป็นแป้งเลยนะ เฮ็ดให้อ้วนนะ อยากจ่อยให้เฮ็ดให้อ้วนนี่
เจ้าคือ
เออ
มันท้องแต่มัน
บ่กิน เจ้าคือบ่กินสายอยากอ้วนนะหึ
เฮาบ่ได้อยากอ้วนเฮาอยากจ่อย
เจ้าอยากจอดไปช้างจอดบ่เป็นตาแพง
อืม
อ้วนๆงามๆ
นี่มึงเท่านี้เฮาก็พอแล้วเฮาเด็กน้อยเจ้าฮะบ้าง
ความเนาะ พุงบักใหญ่เห็นไหม
พุ่งหัน มากับพุ่ง
<laughs> เออ
วันกับพวกใหญ่
เออ สะอ้นได้จ้ะ
เขา
ลุงใหญ่เอาถือพา
ท้อง
อืม
เอามา
กดอัน กดอันนั้นแล้วน้ำเดี๋ยวตู้เย็นก็มี น้ำโอ้แซ่บไว้กินท้องเนาะ
อันแบบ อันนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง
ยิ้มงามเลยแขวว่องอ่ะเจอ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 แขวว่อง
น้องนัท Tks เนี่ยนะพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆทุก คอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ่ฝากช่องบ่น้องลุง
ทางน้องลุงคนน่ารักเด้อจ้าบ๊ายบาย
เขาแหงช่องใหญ่กว่าเพิ่นอีก